สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ พบกับผมอาจารย์ดอสธันนิธิกับรายการ Quick Tips by Victory นะครับ มีหลายคนถามผมเหลือเกินครับท่านผู้ชมครับว่าเวลาท้อแล้วทำยังไง ถ้าเราท้อในสิ่งที่เรากำลังทำอยู่นั้นเนี่ยเราจะแก้วิธีการท้ออย่างไร ผมต้องบอกท่านผู้ชมก่อนนะครับว่า เหนื่อยเป็นอาการท้อเป็นอารมณ์ หาให้เจอก่อนนะครับว่าจริงๆแล้วแค่เหนื่อยหรือว่าท้อจริงๆ เอาละถ้าวันนี้คุณเหนื่อยมันคืออาการครับ กลับไปพักผ่อนครับ พักผ่อนหย่อนใจคุณก็หายเหนื่อย แต่ถ้าท้อเป็นอารมณ์ ต้องถามอารมณ์ตัวเองครับว่าวันนี้คุณท้อเรื่องอะไร เพราะอะไร ในเรื่องนั้นเช่นเรื่องงาน แต่ท้อเรื่องอะไรครับ เรื่องเพื่อนร่วมงาน เรื่องงานที่ทำไม่สำเร็จ เรื่องหัวหน้างานต่างๆ ก็หาจุดประสงค์ลงไปให้ชัดเจนมากขึ้นว่า เรื่องที่ท้อแล้วส่งผลกับอารมณ์นั้นคืออะไร แต่ถ้ายังท้ออยู่แล้วแล้วก็นะครับ ผมแนะนำเลยครับ หยุดคิดเลยครับ แล้วก็ออกไปเผชิญโลกกว้างครับ หาแรงบันดาลใจนะครับ หาสิ่งใหม่ๆนะครับ แวะเวียนเข้าไปทำสิ่งนั้นนะครับ เพื่อให้หยุดคิดสักนิดหนึ่ง หรือเราอาจจะใช้วิธีการหักดิบเลยก็ได้ ไปมองครับว่าคนที่เหนื่อยกว่าเรา คนที่ทุกข์ยากลำบากกว่าเรา หรือคนที่เขาไม่มีทางเลือกเท่าๆกับเรานั้น จริงๆแล้วเนี่ยเขาจัดการตัวเองอย่างไร ไม่ต้องไปค้นหาคำตอบนะครับ แค่หันไปมองคนที่รู้สึกว่าแย่กว่าเรานะครับ หรือมีแรงกดดันมากกว่าเรา เพียงเท่านี้มันก็จะสลัดความท้อไปได้ ไม่ต้องเชื่อผมนะครับ เรื่องนี้เพราะมันเป็นปริมาณที่ชี้วัดยาก แต่ผมอยากจะบอกทุกท่านว่าลองทำดูครับ เมื่อไหร่ก็ตามที่เหนื่อย เพราะมันเป็นอาการ หยุดพักครับ พักผ่อนหย่อนใจนอนหลับให้เต็มที่นะครับ กินให้มากเข้าไว้ มันก็อาจจะช่วยให้ท่านนอนหลับได้ง่าย แต่ถ้าท่านท้อมันคืออารมณ์ ออกไปหาแรงบันดาลใจครับ มองออกไปโลกกว้าง หรือดูคนที่ด้อยโอกาสกว่าเรา สิ่งนี้ก็จะทำให้เรามีพลังใจเกิดขึ้นได้ครับ เมื่อไหร่ก็ตามรู้สึกแบบนี้ อย่าเก็บความรู้สึกนี้ให้กับตัวเองนานนะครับ เพราะมันจะทำให้คุณหมดไฟไปเสียดื้อๆอย่างนั้นเอง เรื่องราวแบบนี้เป็นเรื่องราวที่เป็นเกร็ดเล็กเกร็ดน้อยนำมาฝากย้ำเตือนกัน เพื่อให้เราทุกคนมีกำลังใจที่จะสู้ต่อไปนะครับ ติดตามเรื่องราวต่างๆได้ในช่องทาง YouTube Victory Channel และติดตามในคลิปอื่นๆได้นะครับ วันนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ